เงินแผ่นดินคือเงินของประชาชนทั้งชาติมาร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการปกป้องรักษาเงินแผ่นดินให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดิน และต่อจากนี้ขอเชิญทุกท่านรับฟังรายการรู้รักเงินแผ่นดินกับสตง.
สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังคะต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการรู้รักเงินแผ่นดินกับสตงทางสถานีวิทยุกระจายเสียงรัฐสภาค่ะนันประภัสเฉลิมสินหิรัญรับหน้าที่ดำเนินรายการนะคะและมาพร้อมกับคุณรัตตินุชรักธรรมค่ะสวัสดีค่ะคุณรัตตินุชคะ
สวัสดีค่ะคุณนันประภัสและสวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านด้วยนะคะ
ค่ะช่วงนี้รู้สึกว่าจะมีข่าวเกี่ยวกับเรื่องของวัคซีนโควิดนะคะแล้วก็จะมีหน่วยงานที่เป็นองค์กรตามรัฐธรรมนูญของเราเนี่ยถูกเอ่ยชื่อทั้งผู้ตรวจการแผ่นดินทั้งผู้ตรวจเงินแผ่นดินเพราะว่าเขาจะมีการพูดถึงเรื่องของระเบียบการจัดซื้อจัดจ้างถ้าผิดกฎกติกาขึ้นมาเดี๋ยวจะตรวจเช็คไม่ทราบว่าเรื่องนี้ทางสตงมีประเด็นหรือว่ามีการพูดคุยกันบ้างไหมคะ
มีค่ะเนื่องจากว่าตอนนี้นะคะก็อย่างที่คุณนันประภัสกล่าวมานะคะก็มีข่าวปรากฏทางสื่อมวลชนนะคะเกี่ยวกับเรื่องของการจัดซื้อวัคซีนทางเลือกนะคะเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า เนี่ยแล้วก็ยังมีการให้ข้อมูลข่าวสารนะคะในลักษณะที่อาจจะทำให้เกิดความเข้าใจผิดนะคะเกี่ยวกับบทบาทหน้าที่ของสตงว่าสตงเราอะค่ะอาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่เป็นอุปสรรคต่อการจัดหาวัคซีนนะคะโดยที่ถ้าสตงเข้าไปตรวจแล้วเนี่ยไปตรวจสอบการจัดซื้อว่าเป็นการจัดซื้อเป็นการใช้เงินผิดประเภทนะคะ กรณีดังกล่าวเนี่ยจะมีข้อเท็จจริงยังไงหน่วยงานท้องถิ่นจะสามารถจัดซื้อวัคซีนทางเลือกได้จริงหรือไม่แล้วก็เป็นการใช้เงินผิดประเภทหรือเปล่านะคะวันนี้เราจะมาสอบถามทุกประเด็นที่ตกเป็นข่าวค่ะกับผู้ที่จะตอบคำถามได้อย่างชัดเจนที่สุดกับท่านวิทยากรท่านนี้นะคะท่านผู้ว่าการตรวจเงินแผ่นดินท่านประจักษ์บุญญานกราบสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณประภัสคุณรัตตินุชและก็ผู้ฟังรายการรู้รักเงินแผ่นดินกับสตงทุกท่านครับ
ค่ะจริงๆแล้วเรื่องของการซื้อของขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยเราเคยทำออกมาแล้วเป็นหนึ่งตอนแต่ด้วยความที่สถานการณ์หรือภาวะมันไม่ปกติอย่างเรื่องของโรคระบาดโรคติดต่อแล้วก็โควิด
ครับ
สิบเก้า เนี่ยนะคะบทบาทของสตงในเรื่องนี้เป็นยังไงคะ
ครับ ครับต้องเรียนว่าตั้งแต่มีสถานการณ์โรคระบาดของโควิด สิบเก้า ตั้งแต่ต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นต้นมาเนี่ยนะครับเราทางสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินก็ให้ความสำคัญและตระหนักในเรื่องนี้เป็นเป็นอย่างยิ่งนะครับโดยคณะกรรมการตรวจเงินแผ่นดินเนี่ยได้มีนโยบายชัดเจนว่าในการดำเนินการของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องโดยเฉพาะ บุคลากรทางการแพทย์และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องทั้งหลายเนี่ยรวมไปถึงประชาชนเนี่ยจะต้องได้รับความปลอดภัยจากการระบาดของโควิด สิบเก้า นะครับดังนั้นการดำเนินการต่างๆถ้าหากการตรวจสอบของสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินจะเป็นอุปสรรคการดำเนินงานใดๆเนี่ยก็ถือว่าไม่ใช่เรื่องที่ดีนะครับเราก็มีนโยบายตั้งแต่ต้นว่าสำนักงานพร้อมที่จะให้คำปรึกษา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการจัดซื้อจัดหาคุรุภัณฑ์ต่างๆในการป้องกันในการระบาดของโควิด สิบเก้า ตั้งแต่เริ่มต้นท่านผู้ฟังจะได้รับทราบมาต่อเนื่องคือเรื่องหน้ากากเรื่องของเจลล้างมือเรื่องของยาฆ่าเชื้อในระยะแรกที่มีการระบาดทีนี้มาถึงประเด็นที่ปัจจุบันสถานการณ์การระบาดของโควิด สิบเก้า เนี่ยรุนแรงมากยิ่งขึ้นแนวทางที่ทางรัฐบาลได้ดำเนินการเพื่อป้องกันระงับยับยั้งการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า นะฮะรวมไปถึงจะทำอย่างไรให้ประชาชนเมื่อติดเชื้อแล้วเกิดความปลอดภัยนะวัคซีนก็เป็นทางออกที่จะดำเนินการเพื่อให้บรรลุวัตถุประสงค์ดังกล่าวนะครับนี่ก็จะเป็นปัญหาว่าในการดำเนินการของหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องเนี่ยในการจัดหาวัคซีนนะมาฉีดให้ประชาชนเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดและความรุนแรงจากการได้รับเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า เนี่ยนะครับจริงแล้วนี่ต้องต้องเรียนอย่างนี้ว่าในช่วงของปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เนี่ยนะครับในตอนที่รัฐบาลจะเริ่มดำเนินการในการจองวัคซีนนะครับทางสถาบันวัคซีนแห่งชาติเนี่ยได้มีหนังสือหารือกับทางสำนักงานการตรวจแผ่นดินว่า ในการที่จะจองวัคซีนนะฮะซึ่งในขณะนั้นเนี่ยยังไม่ทราบแน่ชัดว่าวัคซีนจะดำเนินการได้สำเร็จหรือไม่ นะในการดำเนินการจะต้องมีค่ามัดจำ ทางสถาบันวัคซีนแห่งชาติก็ได้สอบถามทางสตงนะฮะว่าในการดำเนินการไปจองวัคซีนแล้วเงินมัดจำนั้นเนี่ยถ้าเกิดวัคซีนไม่สำเร็จขึ้นมาเนี่ยเงินมัดจำนั้นจะไม่ได้คืนเนี่ยสามารถดำเนินการได้หรือไม่อันนี้เราก็ให้ความชัดเจนนะฮะว่าสามารถดำเนินการได้นะครับถึงแม้ว่าสุดท้ายแล้ววัคซีนที่เราไปจองนั้นทดลองไม่สำเร็จไม่สามารถเป็นวัคซีนได้เหมือนปัจจุบันเนี่ยนะครับอันนี้คือเราร่วมหารือร่วมให้ความปรึกษาตั้งแต่เริ่มต้นนะฮะในการที่จองวัคซีนในปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสามนะเรามีหนังสือไปถึงบริการสถาบันวัคซีนแห่งชาติเมื่อวันที่ สี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ซึ่งอันนั้นก็เป็นประเด็นเรื่องการจองวัคซีนแล้วหลังจากนั้นต่อมาเนี่ยก็โรคระบาดก็มีระยะที่สองมาถึงระยะที่สามในปัจจุบันซึ่งสถานการณ์มันรุนแรงกว่าระยะที่หนึ่งที่สองที่ผ่านมามากอันนั้นก็มาถึงประเด็นที่จัดหาวัคซีนมาให้เพียงพอกับความต้องการของประชาชนก็เป็นประเด็นที่ทางรัฐบาลได้ดำเนินการซึ่งอาจจะมีความล่าช้าหรือมีปัญหาในการกระจายวัคซีนอยู่บ้างนั้น เมื่อมี ประเด็นเรื่องของการจัดหาวัคซีนทางเลือกซึ่งต้องเรียนว่าทางรัฐวิทยาลัยจุฬาภรณ์นะครับได้ มีนโยบายหรือมีการจะนำวัคซีนซิโนฟาร์มเข้ามา
ค่ะ
เป็นวัคซีนทางเลือก ก็เป็นประเด็นที่ทาง หน่วยงานภาคเอกชนนะฮะไม่ว่าจะเป็นสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยหรือว่า รัฐวิสาหกิจปตท.หรือว่าองค์กรปกครองท้องถิ่นนะครับก็ให้ความสนใจดำเนินการฉีดให้ประชาชนทีนี้
ค่ะ
ประเด็นปัญหาก็มีอย่างที่ท่านพิธีกรได้เกริ่นนำนะฮะว่าการใช้จ่ายเงินของท้องถิ่นที่จะนำมาซื้อวัคซีนทางเลือกเหล่านี้เนี่ยสามารถดำเนินการได้หรือไม่จะเป็นการใช้เงินที่ผิดประเภทหรือไม่อันนี้ผมก็ได้เรียน ให้สัมภาษณ์กับ สื่อมวลชนต่างๆไปแล้วรวมไปถึงข่าวประชาสัมพันธ์ของสตง.เพื่อ ให้เกิดความเข้าใจที่ชัดเจนนะครับ ผมเรียนค่อนข้างชัดเจนว่าผมไม่อยากให้ กฎระเบียบหรือการตรวจสอบของสตง.เป็นอุปสรรคต่อการตัดสินใจหรือเป็นปัจจัยสำคัญในการตัดสินใจว่าจะดำเนินการให้ท้องถิ่นหรือภาคเอกชนเข้ามาดำเนินการหรือไม่นะครับเป้าหมายสำคัญก็คือความรวดเร็วทันการทันต่อสถานการณ์เกิดผลสัมฤทธิ์ในการที่จะป้องกันการแพร่ระบาดของไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า นะฮะและความปลอดภัยของประชาชนเป็นที่สำคัญเพราะฉะนั้นกฎระเบียบต่างๆเนี่ยถ้าเห็นว่าเหมาะสมในการที่ต้องดำเนินการแล้วผมคิดว่าไม่เป็นอุปสรรคนะครับหรือกฎระเบียบต่างๆที่มีอยู่ปัจจุบันเนี่ยก็ต้องเรียนว่าไม่ได้เป็นอุปสรรคเลยไม่ได้เป็นปัญหาเลยหน่วยงานราชการส่วนท้องถิ่นจะดำเนินการจัดซื้อวัคซีนมาฉีดให้ประชาชนในเขตพื้นที่ที่รับผิดชอบนะครับทีนี้เนื่องด้วย กระบวนการดำเนินการในเรื่องนี้เนี่ยนะครับอำนาจต่างๆในการบริหารจัดการตั้งแต่การป้องกันการแพร่ระบาดการดำเนินการเรื่องต่างๆเนี่ยอยู่ในอำนาจของสบคนะครับเพราะฉะนั้นถ้าสบค ยังไม่อนุมัติหรือเห็นชอบให้ทางหน่วยงานราชการส่วนท้องถิ่นดำเนินการก็ยังไม่สามารถดำเนินการได้นะครับอันนี้ก็ต้องต้องเรียนชัดเจนว่าในข้อกฎระเบียบต่างๆในการใช้จ่ายเงินเนี่ยมันมีระเบียบต่างๆกำหนดหรือขั้นตอนในการดำเนินการกำหนดไว้เรียบร้อยอยู่แล้วครับผม
ค่ะ แสดงว่า กฎระเบียบเดิมที่มีกรณีที่เกิดภาวะฉุกเฉิน องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นสามารถที่จะมาแก้ไขปัญหาได้ คือเราไม่ได้แคร์ถึงกฎนั้นแล้วเหรอคะ ตอนนี้เราแคร์ว่าสบคต้องประกาศออกมาเหรอคะ
อย่างที่ผมเรียนว่าถึงแม้กฎระเบียบต่างๆจะยังไม่สามารถทำได้ก็สามารถแก้ไขเพื่อให้การดำเนินการบรรลุวัตถุประสงค์ได้ แต่ในปัจจุบันเนี่ยฮะไม่ต้องแก้ไขกฎระเบียบต่างๆเลยมันมีแนวทางมันมีระเบียบที่สามารถดำเนินการได้อยู่แล้วก็ต้องต้องเรียนให้ทุกท่านได้ทราบอย่างนี้นะครับผม
กรณีขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยที่ปรากฏเป็นข่าวมีหลายองค์กรที่แจ้งความจำนงไปที่ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์แล้ว
ครับ ครับ อ่า ครับ
แล้วก็
ครับ
ทำหนังสือไปถึงกระทรวงมหาดไทย คราวนี้สิ่งที่สำคัญที่ท่านผู้ว่าประจักษ์พูดถึงก็คือว่าเราต้องการคำยืนยันจากสบคเท่านั้นในการที่จะอนุมัติว่าองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นสามารถจัดซื้อได้ถูกต้องไหมคะ
ครับ ครับผมใช่ครับเพราะเพราะนโยบายในการดำเนินการเรื่องนี้เนี่ยนะครับ ตั้งแต่ที่มีการประกาศในราชกิจจานุเบกษาในวันที่สิบเจ็ดที่ผ่านมานะฮะว่าในการดำเนินการต่างๆนะครับตามกฎหมายสามสิบกว่าฉบับในการดำเนินการในเรื่องนี้เนี่ยก็จะเป็นอำนาจของท่านนายกรัฐมนตรีนะฮะซึ่งเป็นประธานของสบคในการดำเนินการเพราะฉะนั้นถ้าทางสบคยังไม่เห็นชอบในแนวทางที่จะให้ทางองค์กรปกครองท้องถิ่นเข้ามา ร่วมในการจัดซื้อจัดหาและกระจายวัคซีนเพื่อให้ประชาชนในเขตความรับผิดชอบได้ดำเนินการเนี่ยก็ยังไม่สามารถทำได้ครับผม
ค่ะ และอย่างนี้กรณีกรณีแบบนี้นะคะ สตงจะมีคำแนะนำให้กับหน่วยงานท้องถิ่น รวมถึงหน่วยงานของรัฐที่มีความประสงค์จะจัดซื้อวัคซีนยังไงบ้างคะท่านผู้ว่า
ครับถ้าสมมุติว่าทางสบค มีนโยบายหรือเห็นชอบหรืออนุมัติให้ทางองค์กรปกครองท้องถิ่นได้ดำเนินการก็สตงก็พร้อมนะครับที่จะให้คำแนะนำซึ่งก็ต้องไปพิจารณาในส่วนของอปทแต่ละแห่งนะครับว่าสถานะทางการเงินของอปทแต่ละแห่งเนี่ยเป็นอย่างไรบ้าง
ค่ะ
ค่ะ
มีงบประมาณที่ตั้งไว้แล้วเพื่อดำเนินการในการป้องกันโรคระบาดในเรื่องของโควิด
ค่ะ
สิบเก้า หรือไม่อย่างไรหรือในส่วนของโครงสร้างงบประมาณที่อยู่ในข้อบัญญัติในกรณีของอบจหรืออบตหรือในเทศบัญญัติในกรณีของเทศบาลเนี่ยได้กำหนดรายการพวกนี้ไว้หรือไม่อย่างไรแต่ถ้าไม่มีเนี่ย
ค่ะ
ก็จะมีรายการที่เป็นงบกลางซึ่งใช้จ่ายในกรณีฉุกเฉินเนี่ยก็สามารถนำมาใช้จ่ายในกรณีนี้ได้ซึ่งก็ต้องดูว่ามันเพียงพอหรือไม่นะถ้าไม่เพียงพอหรือในส่วนนี้ใช้จ่ายไปแล้วมันไม่มีเงินที่จะมาซื้อวัคซีนแล้วมันก็ยังมีส่วนของเงินสะสมของแต่ละอปทที่มีอยู่นะครับซึ่งกระบวนการในการใช้จ่ายเงินสะสมก็จะมีกระบวนการที่แตกต่างกันไปที่แตกต่างจากงบกลางนั้นถ้าก็ต้องดูแต่ละอปทว่าจะใช้เงินจากส่วนไหนนะเรามีแนวทางอย่างไรบ้างสตงก็พร้อมที่จะให้คำแนะนำว่าต้องดำเนินการอย่างไรบ้างจริงๆแล้วระเบียบต่างๆมันมีระเบียบขั้นตอนต่างๆมันมีอยู่แล้วนะครับสามารถดำเนินการได้เลยแต่ถ้าสงสัยว่าอันนี้มันจะใช่ไม่ใช่หรือดำเนินการได้หรือหรือไม่เนี่ยสตงก็พร้อมที่จะให้คำปรึกษาและตอบคำถาม
ค่ะ
ของอปทไม่ว่าที่ใดก็ตามที่มีคำถามมาครับผม
ค่ะ แล้วกรณีขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ถ้าเราต้องรอแบบนี้ สิ่งที่เราให้คำแนะนำได้ กรณีถ้าสบคอนุมัติมาเรียบร้อยแล้วนะถ้าสมมุติเป็นกรณีที่บอกว่าได้จัดซื้อได้ คำแนะนำต่อไปที่จะต้องให้คืออะไรคะ
คือคือตอนนี้เนี่ยต้องเรียนว่าองค์กรปกครองท้องถิ่นไม่ว่าจะเป็นอบจซึ่งแสดงความจำนงมาที่ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์หลายแห่งแล้วเนี่ย
ค่ะ
ผมคิดว่าเขาเตรียมความพร้อมได้เลยว่าในส่วนของงบประมาณที่เขาจะใช้เนี่ย จะเอามาจากส่วนไหนนะฮะหลายหลาย องค์กรปกครองถิ่นมีความต้องการ ห้าแสน โดสนะฮะหรือ หนึ่งแสนห้าหมื่น ต่างๆแสดงว่าเขาก็ได้มีการประเมินหรือดูสถานะทางการเงินของเขาอยู่แล้วว่าเขาสามารถมีความสามารถทางด้านการเงินในการจะจัดซื้อได้เท่าไหร่นั้นก็สามารถเตรียมได้เลยนะครับรวมไปถึงจำนวนประชาชนที่อยู่ในกลุ่มเป้าหมายที่เขาจะดำเนินการฉีดทีนี้ถ้าเตรียมได้เนี่ยก็สามารถที่จะเมื่อสบคเห็นชอบก็สามารถดำเนินการได้เลย ส่วนที่สองก็คือเรื่องของศึกษาแนวทางว่าเมื่อเขารู้อยู่แล้วว่าเขาจะใช้เงินจากส่วนไหนเนี่ยก็ ดำเนินการในส่วนของ ที่จะใช้จ่ายเงินได้สมมุติจะเป็นการใช้จ่ายเงินสะสมของท้องถิ่นซึ่งในสมของท้องถิ่นเนี่ยโครงการที่จะต้องดำเนินการจะยังอยู่ในแผนพัฒนาท้องถิ่นนะครับถ้ายังไม่มีอยู่ในแผนพัฒนาท้องถิ่นเนี่ยก็สามารถทำเพิ่มเติมนะครับผ่านสภาของท้องถิ่นแต่ละท้องถิ่นนะฮะดำเนินการรอไว้ได้เลยนะครับอันนี้สามารถดำเนินการได้ถ้าเมื่อสบคเห็นชอบเมื่อไหร่นะครับหรือรัฐบาลมีนโยบายให้ท้องถิ่นดำเนินการก็สามารถที่จะเริ่มต้นกระบวนการในการจัดซื้อจัดหาวัคซีนนะครับซึ่งต้องเรียนว่าปัจจุบันนี้ก็คงสามารถซื้อได้จากแหล่งเดียวคือราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ยังไม่สามารถซื้อจากบริษัทเอกชนในต่างประเทศได้นะเนื่องจากว่าเรื่องของวัคซีนตอนนี้เป็นวัคซีนในกรณีฉุกเฉินความปลอดภัยจากการฉีดวัคซีนก็ต้องมีหลักประกันซึ่งบริษัทผู้ผลิตเองเขาก็จำหน่ายหรือให้กับทางรัฐบาลหรือว่าหน่วยงานของรัฐเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นแนวทางที่จะจะซื้อจัดหาในขณะนี้ได้ก็คือคือซื้อจากราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์เท่านั้นครับผม
ค่ะ รู้สึกว่าสตงนี่จะจะเจอปัญหาในเรื่องของบทบาท คิดว่าเป็นหน้าที่ของสตงที่ขจัดในเรื่องของการที่จะอำนวยความสะดวกไปเยอะนะคะ อย่างในอดีตนี่ก็เจอเหมือนกันวัคซีนเหมือนกันค่ะคุณผู้ฟังคะ
ครับ
แต่ไม่ใช่วัคซีนของคน
ครับผมใช่ครับ
อันนั้นเป็นวัคซีนพิษสุนัขบ้า ทำให้เขตบ้านดิฉันไม่มีฉีดพิษสุนัขบ้าไปหลายปี
ต้องเรียนว่าจะเริ่มต้นด้วยกรณีที่แตกต่างกับจากวัคซีนโควิดนะครับเพราะนั้นเป็นเรื่องของการ ตรวจสอบนะเราพบว่าในกรณีที่การฉีดวัคซีนพิษสุนัขบ้าเนี่ยอำนาจในการดำเนินการอาจจะอยู่กับอีกหน่วยหนึ่งนะครับแต่ยังไม่ได้ถ่ายโอนอำนาจในการดำเนินการไปให้ท้องถิ่นนะซึ่งปัจจุบันปัญหาเหล่านั้นก็ไม่มีแล้วนะครับทางสตงเองก็มีคำแนะนำแล้วก็ดำเนินการให้ทางกระทรวงมหาดไทยได้มีการมีระเบียบว่าด้วยการช่วยเหลือประชาชนซึ่งได้เขียนครอบคลุมในเรื่องพวกนี้หมดแล้วนะครับ
ค่ะ
ค่ะท่านผู้ว่าคะในกรณีของโรคติดต่อกับโรคระบาดนี่มันมันเหมือนกันไหมคะมันมีความเหมือนหรือความต่างยังไงคะค่ะ
ครับ ครับ อันนี้อันนี้ก็มีความสับสนกันในคำนิยามนะว่าในการที่ทางท้องถิ่นจะดำเนินกันได้เนี่ยจะต้องเป็นโรคระบาดนะครับที่ระบาดในพื้นที่ต่างๆยังเรียนว่าให้ไปดูในพระราชบัญญัติโรคติดต่อพศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะครับจะมีคำนิยามของคำว่าโรคติดต่อไว้ว่าโรคติดต่อคืออะไรหมายความว่าอะไรนะครับแล้วก็โรคติดต่ออันตรายเนี่ยมันหมายความว่าอย่างไรนะครับทีนี้ก็มีคำนิยามคำว่าโรคระบาดไปอยู่ด้วย
ค่ะ
นะฮะคำว่าโรคระบาดตาม ความหมายในพระราชบัญญัตินะครับโรคติดต่อพศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดและที่แก้ไขเพิ่มเติมเนี่ยได้หมายความว่าผมก็ย่านอ่านเพื่อเกิดความชัดเจนนะครับโรคระบาดหมายความว่าโรคติดต่อหรือโรคที่ยังไม่ทราบสาเหตุของการเกิดโรคแน่ชัดก็คือโรคติดต่อหรือโรคอื่นๆที่ยังไม่ทราบสาเหตุ ซึ่งอาจแพร่ไปสู่ผู้อื่นได้อย่างรวดเร็วและกว้างขวาง หรือมีภาวะการการเกิดโรคมากผิดปกติกว่าที่เคยมาเพราะฉะนั้น โรคติดต่อซึ่งกรณีของโควิด สิบเก้า เนี่ยก็คือเป็นโรคติดต่อนะและเป็นโรคติดต่ออันตรายเพราะฉะนั้นในความหมายของโรคระบาดเนี่ยก็ได้หมายถึงว่าคือโรคติดต่ออันนี้แหละที่แพร่ไปสู่ผู้อื่นได้อย่างรวดเร็วกว้างขวางหรือมีว่าการเกิดโรคมากผิดปกติกว่าที่เคยมาเพราะฉะนั้นสถานการณ์โควิดปัจจุบันนี้มันชัดเจนนะในความหมายนี้อยู่แล้วเพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลนะในเรื่องของความหมายของโรคติดต่อกับโรคระบาดครับผม
อืมค่ะ
ค่ะ ก็อยากให้ยืนยันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ถึงบทบาทจริงๆของสตง.ไม่งั้นกลายเป็นว่าสตง.จะกลายเป็นเหมือนจำเลยนะ ว่าเอ๊ะเป็นอุปสรรคหรือเปล่าในการที่ทำให้จัดหาวัคซีนลำบาก อยากให้ท่านช่วยเน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งค่ะ
อย่างที่เรียนมาตั้งแต่ต้นนะฮะก็สตง.ก็ตระหนักในเรื่องเหล่านี้เพราะว่าการตรวจสอบของสตง.อาจจะเป็นอุปสรรคต่อการตัดสินใจหรือการดำเนินการได้เราทางคณะกรรมการตรวจแผ่นดินทางสำนักงานเนี่ยก็มีนโยบายชัดเจนตั้งแต่เริ่มมีการระบาดของโควิด สิบเก้า จนมาถึงปัจจุบันก็ยังยืนยันนะครับว่าเราพร้อมที่จะทำหน้าที่ให้คำปรึกษาตอบข้อซักถามต่างๆของไม่ว่าจะเป็นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นหรือว่าหน่วยงานราชการโดยใดก็ตามที่มีหน้าที่และอำนาจในการที่จะดำเนินการในเรื่องการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ในขณะนี้นะครับเอ่อล่าสุดเลยนะฮะวันนี้ได้รับหนังสือการหารือจากทางผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรีนะครับว่าในกรณีที่จะให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในกรณีอบจ.เนี่ยเข้ามาร่วมในการที่จะจัดทำโรงพยาบาลสนามได้หรือไม่เนี่ยก็ก็ชัดเจนเราก็จะตอบไปนะฮะว่าสามารถดำเนินการได้อย่างไรบ้างแนวทางอย่างไรบ้างมันเราก็พร้อมที่จะ ให้คำปรึกษาแล้วยืนยันว่าในแนวทางที่หน่วยรับตรวจจะต้องดำเนินการไม่ว่าจะเป็นกรณีใดว่าทำได้หรือไม่อย่างไรแต่แนวนโยบายของเราว่าถ้ากรณีที่มันยังติดขัดในเรื่องของข้อระเบียบและกฎระเบียบต่างๆเนี่ยเราก็จะมีคำแนะนำว่ามันควรจะต้องทำอย่างไรเพื่อให้วัตถุประสงค์ของการดำเนินการไม่ว่าจะเป็นการจัดทำโรงพยาบาลสนามหรือการจัดซื้อจัดหาอุปกรณ์ต่างๆหรือรวมไปถึงวัคซีนที่เป็นประเด็นสำคัญอยู่ในขณะนี้นะฮะทางสตง.ก็พร้อมที่จะให้คำปรึกษาและก็ให้ความชัดเจนในการดำเนินการกรณีใดๆครับผม
ไม่ทราบว่าตอนนี้ท้องถิ่นเริ่มมีการสอบถามสตงมาเกี่ยวกับประเด็นที่เป็นข่าวมาบ้างหรือเปล่าคะท่านผู้ว่า
ครับถ้าประเด็นที่เป็นข่าวเนี่ยจริงๆแล้วมันเริ่มมีถามมาก่อนที่ทางสตงจะได้มีโอกาสได้แถลงข่าวหรือให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนต่างๆรวมไปถึงการให้ความชัดเจนผ่านข่าวประชาสัมพันธ์ของเราเนี่ยนะครับก็มีความกังวลนะว่าจะสามารถทำได้หรือไม่อย่างไรแต่หลังจากที่เราได้มีการแถลงข่าวไปแล้วหรือว่าได้มีการให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนไปต่างๆแล้วเนี่ยความกังวลในเรื่องพวกนี้นี่เท่าที่ผมรับทราบกลับมาเนี่ยก็จะตอบไปทางน้องว่ามีความชัดเจนที่จะดำเนินการนะครับก็จะไปเตรียมการความสงสัยในว่าจะต้องดำเนินการได้หรือไม่ได้อย่างไรเนี่ยจะเรื่องพวกนี้ก็จะหมดไปนะครับฝากต่อไปว่าถ้าเมื่อดำเนินการได้จริงๆแล้วเกิดสงสัยตรงไหนก็อยากจะให้ทางสตง ตอบคำถามผมก็ยินดีผมก็ตอบไปว่ายินดีอย่างยิ่งเลยที่จะร่วมกันแก้ปัญหาเรื่องนี้เพื่อให้ประชาชนได้รับวัคซีนนะฮะได้ทันสถานการณ์ที่เกิดขึ้นเพราะว่าถ้าดูในสถานการณ์ในขณะนี้แล้วเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการติดเชื้อหรือการเสียชีวิตจากการติดเชื้อเนี่ยไม่มีแนวโน้มลดลงนะฮะเพราะฉะนั้นวัคซีนก็เป็นทางออกสำคัญมากเมื่อทุกคนได้รับแล้วเนี่ยก็จะเกิดความมั่นใจและก็สามารถป้องกันการระบาดรวมไปถึงการเสียชีวิตของประชาชนได้อย่างดียิ่งครับผม
ค่ะ วันนี้นะคะก็ได้สาระความรู้นะคะ แล้วก็เห็นถึงบทบาทหน้าที่ของสตงในสถานการณ์แพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ค่ะ ว่าจริงๆแล้วเป็นอย่างไงนะคะ ตามที่ท่านผู้ว่าประจักษ์ได้พูดไปนะคะ และคุณผู้ฟังคะ สามารถติดตามสาระความรู้ดีๆ เกี่ยวกับการตรวจเงินแผ่นดินได้กับรู้รักเงินแผ่นดินกับสตงนะคะ ค่ะ คุณรัตตินุชคะ ช่องทางในการที่จะติดต่อกับสตงมีช่องทางอะไรบ้างคะ
มีหลายช่องทางนะคะ ติดตามได้จากทางเว็บไซต์ของสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ออดิท ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะคะ หรือว่าจะติดตามรับชมย้อนหลังได้หลายช่องทางเช่นกันค่ะ ทั้งผ่านทาง YouTube Twitter Facebook หรือว่า Instagram นะคะ เพียงท่านผู้ชมหรือว่าท่านผู้ฟังนะคะ พิมพ์คำว่าสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินค่ะ
นี่ก็เป็นช่องทางในการติดต่อนะคะ และเดี๋ยวนี้คุณผู้ฟังท่านใด หรือว่าหน่วยงานรับตรวจที่ไหน สงสัยอะไรท่านสอบถามไปได้นะคะ สามารถสอบถามไปได้ตั้งแต่เริ่มดำเนินโครงการค่ะ ทำงานไปอย่างคู่ขนาน เหมือนมีคนแนะนำอยู่ข้างๆ ท่านก็จะทำถูกอย่างเป็นนิสัย
ค่ะ
เราพยายามสร้างสังคมให้ชินกับสิ่งที่ถูก อันนี้ถือว่าเป็นเรื่องดีนะคะ ฝากกันไว้กับรู้รักเงินแผ่นดินกับสตง วันนี้เวลาหมดแล้วค่ะท่านผู้ว่าการตรวจเงินแผ่นดิน ท่านประจักษ์บุญยัง คุณรัตตินุชรักธรรม และดิฉัน นันประภัสเฉลิมสินหิรัน ต้องขอลาคุณผู้ฟังไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ติดตามรับฟังรายการรู้รักเงินแผ่นดินกับสตง ทุกวันพฤหัสบดี เป็นประจำทุกสัปดาห์